Oh, very good. เอาออกเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่เรียบร้อยค่ะ สวัสดีค่ะก่อนลูก สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อนลูก สวัสดีค่ะ โอ้ยเนาะ เด็กไม่สบาย หน้าตาลอยเลยทีเดียวเนี่ย เอามะม่วงมาอ้าง เอามะม่วงมาอ้าง เอามะม่วงมาอ้าง
Daddy, I keep thinking I'm not too sure if I can play with this. Okay.
Look at that spider. Wow, look at that colorful. So beautiful.
I wanna play. I wanna play with water.
Uh-oh. เด็กไม่สบาย อาการ ดีขึ้นนะ
I wanna play with water.
อาการดีขึ้นน้อยหนึ่ง โอ้ย วันนี้ colorful สวยมากมายเลย แต่ว่าครึ้มนะคะ อากาศไม่ค่อยดี ฝน
They're so funny.
โอ้ย บรรยากาศบ่ค่อยดี วันนี้เลยบ่ได้ได้เห็นแสงสีสวยงามของใบไม้ Burning Bush เริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีแดง Go ahead. โอ้ยเนาะ Look at my mommy taking picture. โอ้ย Apple, look at mommy. อาลินเล่นกับเศษไม้ที่ร่วงร่วงลงมา ดูสองข้างทาง แบบสวยเลย จุดดูวิวของแม่บ้านดูสิป๊าดเถอะจุดดูวิว เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะอ่าดูค่ะ บนเขา บนเขาก็เริ่มสวยแล้วค่ะ บนเขาก็เริ่มดูสวยงามมากเลย เห็นไหม ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะสี สวยงดงามอลังการแล้ว Look at that, honey. Look over there. Colorful. See that? Beautiful this year, right?
Yeah.
ลูกงามหลายงามหลาย งามอีหลี
Mommy, what?
ว้าว ดู
Now. Go now!
ว้าว
Did you do it?
Uh-huh. Careful, careful. You don't break that. Wow.
Yeah, okay.
Okay. Let's go.
I really wanted to play with sap, but I can't.
Oh, bird nest.
What's nest?
Mm-hmm.
Where? Where?
There, there. Oh, one broken already.
Oh,
I know.
ah, cute.
Let's go see over there.
This way, this way, this way.
Anything in my hair?
No. Oh yeah.
Ah! I can't do it. Oh!
Oh, very good.
Ugh, I can't get it. I can just use a stick, perhaps.
สวยมากเลยนะเวลาเนี้ยบรรยากาศ
Ah!
อ่า
Easy. Almost.
Good.
Oh, I caught one. I caught one.
อ่าฮะ
Okay. The stick is green.
อือฮึ Come on. เร็วๆลูก วันนี้ใบไม้ได้เปลี่ยนสีแบบสวยงามเลยทีเดียว แต่ว่า บรรยากาศครึ้มฝนตกค่ะ เลยเห็นไม่ค่อยชัด ถ้าวันไหนมีแดดนะ จะดูชัดและแจ่มกว่านี้ค่ะ ดูมืดครึ้ม ฝนตกค่ะ ฝนตกรินค่ะวันนี้ พอดีฝนตกเลยได้ออกมาเดินเล่นน้อยน้อย ออกกำลังกาย กับนาริน นารินอยู่บ้านวันนี้ นารินเป็นไอ เป็นไอคอกคอกแคกแคก เป็นตั้งแต่คืนวันศุกร์ เสาร์อาทิตย์จันทร์ พรุ่งนี้ก็ให้ไปเรียนตามปกติค่ะ บ้านเลยพาเดินป่าหลังบ้านออกกำลังกายส่องดูเห็ด ไปด้วยค่ะ เริ่มมืดมาแล้วเข้าบ้านดีกว่า มาเล่นเร็วๆลูก บรรยากาศเริ่มมืด เข้าบ้านเข้าบ้านณลิน บนเขา Okay, sweetheart, let go. Be careful. You walk down the hill now. Okay? บรรยากาศนอกบ้านฝนตกนะคะ วันนี้ก็เลยย่าง แฮมเบอร์เกอร์ ย่างเบอร์เกอร์ในบ้านค่ะ แม่บ้านย่างเบอร์เกอร์ในบ้าน เตาในบ้าน ชีสเบอร์เกอร์เบเกนนะคะ ชีสเบอร์เกอร์เบเกน โทษของเราได้ ขนมปังของเราได้ เบเกนของเราก็ได้ แต่ว่าแฮมเบอร์เกอร์ยังไม่ได้ ได้นะคะ เดี๋ยวเราก็เอาชีสลงไปเลยค่ะ ช่วยค่ะ แล้วแม่บ้านก็เอาออกเลยนะคะ นี่ค่ะ ใส่ขนมปังเลยค่ะ แล้วก็ เบเกนของเราได้ เห็นไหม เห็นไหมคะ อืม อร่อย แฮมเบอร์เกอร์เบเกน สลัดผักง่ายๆค่ะวันนี้ อาหารจานเดียว ประมาณเนี้ยค่ะ